กระถิน พืชพื้นบ้านมากประโยชน์ ช่วยลดน้ำตาล ต้านอนุมูลอิสระ กระถิน เป็นพืชผักพื้นบ้านที่อยู่คู่ครัวไทยมานาน นอกจากใช้จิ้มน้ำพริกแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยาและสารอาหารสูง ช่วยดูแลสุขภาพในหลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องระดับน้ำตาลและระบบขับถ่าย กระถินคืออะไร กระถิน หรือชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Leucaena leucocephala เป็นพืชตระกูลถั่วที่ปลูกง่าย โตเร็ว พบได้ทั่วไปตามชนบทไทย ใบผักอ่อนมีกลิ่นหอมเฉพาะ นิยมนำมากินสด หรือลวกกินกับน้ำพริก มีทั้งพันธุ์พื้นเมืองและพันธุ์ปรับปรุง ที่ปลูกเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์และปรับปรุงดิน สรรพคุณของกระถิน กระถินมีสารอาหารและสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหลายชนิด เช่น ฟลาโวนอยด์ แทนนิน และโพลีฟีนอล ซึ่งมีฤทธิ์ทางเภสัชศาสตร์ที่น่าสนใจดังนี้ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด สารสกัดจากผักและใบอ่อน ช่วยชะลอการดูดซึมกลูโคส เหมาะสำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำตาล ต้านอนุมูลอิสระ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน หัวใจ มะเร็ง ลดไขมันในเลือด มีผลช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไทรกลีเซอไรด์ ขับพยาธิ เมล็ดกระถินมีสารที่สามารถขับพยาธิบางชนิดได้ โดยเฉพาะพยาธิไส้เดือน บำรุงกระดูก มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสในระดับสูง ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน ส่วนต่างๆของกระถินให้ประโยชน์อะไรบ้าง ใบอ่อนมีวิตามิน เอ ซี และแคลเซียมสูง ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงสายตาและเสริมภูมิคุ้มกัน ผักอ่อน อุดมด้วยไฟเบอร์และโปรตีน ช่วยระบบขับถ่าย ลดระดับน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ควบคุมอาหาร เมล็ดกระถิน มีโปรตีนสูง นิยมใช้เป็นอาหารสัตว์หรือสกัดน้ำมัน แต่ไม่ควรกินดิบ เพราะมีสารมิโมซิน ที่อาจก่อให้เกิดพิษ ราก มีสารฝาดสมานในระดับต่ำ ใช้ในสมุนไพรพื้นบ้านบางสูตรสำหรับลดอาการอักเสบ เมล็ดกระถินกินอย่างไรถึงจะดี แม้ว่าเมล็ดกระถินจะมีสารอาหารสูง เช่นโปรตีน ไขมันดี และแร่ธาตุ แต่หากต้องการบริโภค ควรนำไปผ่านความร้อน เช่น ต้ม คั่ว หรืออบ เพื่อสลายสารพิษมิโมซินที่อยู่ในเมล็ด ซึ่งหากกินดิบในปริมาณมาก อาจส่งผลเสียต่อระบบประสาท ต่อมไทรอยด์ และทำให้ผมร่วงในสัตว์ทดลอง ข้อควรระวังในการบริโภคกระถิน ไม่ควรกินเมล็ดกระถินดิบ หญิงตั้งครรภ์ควรเลี่ยงการกินเมล็ดกระถิน ผู้ที่มีปัญหาต่อมไทรอยด์ควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภคในปริมาณมาก กระถินเป็นพืชพื้นบ้านที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ มีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาล ต้านอนุมูลอิสระ และบำรุงร่างกายได้หลายด้าน อย่างไรก็ตามควรบริโภคอย่างพอดี เพื่อเลี่ยงผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น อ่านเพิ่มเติม กระถินและลักษณะต้นไม้แปดชนิดที่ไม่ควรมีไว้ในบ้าน กระถิน กระชาย กระเทียม สามอาหารบำรุงเลือด